เอาคำนี้พ่อพี่พ่อน้องครับผม ใส่ลูกโดดลงไปพร้อม ใส่ลูกโดดพร้อม เอา แซ่บๆ นำบ่าวแม็กเด้อครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย อาหารสิงโตมาอีกแล้วครับผมมื้อนี้ ก้อยเนื้อหรือว่าลาบเนื้อพี่น้องเอ้ย ก้อยขมครับผมมื้อนี้ ผักมาเป็นสวนครับผม บักแตง โอ้ย พุ้นน่ะ ผักสดผักกรอบเฮา ต้นหอม อันนี้ผักหินพี่น้อง ผักหินเกาหลีนะครับผม หอมหัวแดง กะหล่ำเฮาก็มี มา มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กครับผม ข้าวเหนียวเฮามีพี้เด้อพี่น้อง หิวข้าวขนาดครับผม มา มา ขออนุญาตแก้ก่อนพี่น้อง แก้คาวเนาะ <laughs> บวกร้อยพี่น้องเอ้ย มา มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็ก ได้ของดีแล้วพี่น้องมื้อนี้ ใส่พริกลาบเหนือพร้อมเด้พี่น้อง แซ่บหรือยังครับ ฟักเลยพี่น้อง บ่าวแม็กฟักเอา ใส่หอมหลายๆ อุ้ย มันก็แซ่บขนาดแล้ว ทางใกล้ทางไกลเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำบ่าวแม็กพุ้นน่ะ เบิ่งแน่ โอ้ย น่าแซ่บแท้ แดงยังครึ่งนะครับผม ก้อยเองเลยพี่น้อง บ่ซื้อเพิ่นนะ บ่าวแม็กซื้อแต่เนื้อมา อยู่เกาหลีนี่ต้องเฮ็ดเอาอย่างเดียว <laughs> เอาคำนี้พ่อพี่พ่อน้องครับผม ใส่ลูกโดดลงไปพร้อม ใส่ลูกโดดพร้อม เอา แซ่บๆ นำบ่าวแม็กเด้อครับผม ผักกาดหินพี่น้อง ผักกาดหินสีม่วง เกาหลี ได้การ ได้เรื่องขนาดเลย เอาบักแตง เอาหยังมาแลกก็บ่เอาเมนูนี่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พวกนี้ ก้อยเหนียวๆ เลยพี่น้อง ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบพี่น้อง ผู้มักของดิบก็มาเด้อกับบ่าวแม็ก หิวข้าวฮะ ได้เนื้อมางามๆ เลยพี่น้อง มึงอะ น้ำตาลหอมหอม ใส่พริกลาบเนื้อนี่ <coughs> มันหอมเครื่องอัน ผักแคนเพิ่นว่าพี่น้อง แซ่บขนาดเลย ผู้ใดบ่เคยกินต้องลองพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแม็กเดี๋ยวให้เบิ่งเลย ขอโทษขออภัยเสียงดังก็ นี่พี่น้อง มันเป็นจั่งซี้เนาะครับ นี่บ่าวแม็กสั่งมา เป็นถุงเป็นถุงมาเลย นี่เครื่องเพิ่นหลายขนาดเด้อ ของทางเหนือครับผม สุดยอดเลย แซ่บๆ นำบ่าวแม็กโลด ได้กินแล้วสิติดใจพี่น้อง บ่าวแม็กใส่เบิดถุงเลยเด้ <laughs> แซ่บหลาย เอาแบบแข็งๆ เลย นี่ ขาดผักบ่ได้ กระเทียมเฮา กระเทียมขึ้นดีขนาดพี่น้อง ผักชีใบเลื่อยเฮาก็มี จัดเต็มขนาดมื้อนี้ ว่ะ ยังจังเลยครับ โอ้ ได้การพี่น้อง ลาบเหนียวๆ เลย เบิ่งนะ ว่า คำนี้นะ บ่าวแม็กโลด <laughs> จานใหญ่ๆ เลยพี่น้อง โอ้ สุดยอดครับ <laughs> เอา ฝากกดไลค์กดติดตามพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ กดแชร์เข้าไปให้บ่าวแม็กเนี่ย ทางด้านเพจเฟซบุ๊กแล้วก็ยูทูบครับผม แชร์ให้พี่น้องทางอื่นเบิ่งหลายๆ เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง มื้อหน้ามื้อใหม่พ้อกันใหม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวแม็กก็สวัสดีครับ